ขอเชิญผมไปอยู่บาซ้ายขอเชิญบารายไปอยู่บาขวาขอเชิญพระแม่คงคาพระเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายพระเป็นลมปลาขอเชิญพญานาคเสด็จเป็นไฟทั้งวานขอเชิญประกาศมาเป็นหัวใจโอมเรื่อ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 อัครคาโรโอติสามโมจงมาสังโฆพุทธะสังดับปะกบเนื้อสักกากบกระดูกกบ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 ทั้งยืนคงทั้งวันคงทั้งคืนพุทธคงคงเตสัทธคงคงคงเตคงคงคงยานะยาตาตาพุทธะพุทธะคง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 โสบาเดสะโสบาเดสะโสบาเดสะเอหิกาถาสัพพะจงมาโยกับตัวมึงเอหิมาตาพุทธังมาเรโสธัมมังมาเรโสสังฆังมาเรโสพุทธายะนะมะปะทานโมพุทธายะพุทธายะสหัสสะธัมมายะสาสะสังฆายะปะทานิโสตังตังตังมังมังอารักขันตุสัพพทาพุทธังปัจจุอติถาวิธัมมังปัจจุอติถาวิสังฆังปัจจุอติถาวิสติถาทากติถาวิเอการุยามหิงสารติมเหสนังเอกังสวยังเกสมหังมรายันติเสกังยาชาโรติวิงวังกังหาปาวาสุวโรทังปาทังตามาเนมโรมอานมะอะอุอุอามนโมโมพุทธายะมะอะอุอามะสักกะสาวจิราวุธังยมตนายนาวุธังอารวกสาทุสาวุธังเวสุวรรณสักกถาวุธังจัตโรวาอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะสัพเพยขาปรายันติพุทธังอุทธัมมังอาสังขังขัดอุทังอทรโมพุทธายะอายตัจจะวิตตัจจะอปิตัจจะสุวิตัจจะ สุปวายิตัจจะสุวิเลกีตัจจะพุทธธรรมิบาพุทธังมาเรโสพุทธังกูจะครอบธรรมังกูจะครอบสังฆังกูจะครอบโอครอบครอบกูจะครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบมหาสมุทรและสายเสียงกูจะครอบทั้งพระอินทร์และพระพรหมครอบทั้งพระยมและพระการครอบท่านเท้าจัตโลกบาลทั้งสี่และตัวมึงตัวมึงคือลูกปูตาไฟพระครูกูใช้มงคลและพญามนแล้วจามนอย่าได้ไปจากตนมึงโอมประสิทธิแก่ตัวมึงทวาตวะโหมโอมฤเรฤเรเรเรอิติตันโตนะโมตันติเทวากานินิกาวาเทวาหิกาสุสุกาหิวากากาเรพะพะเรกากาเนโสภายะยะภาสุนิอิติปารมิตาติสาอิติสัพพโยบาคตาอิติโพธิบดูปโตอิปิติโสจเตตโมจะดังโผขังทุสังปนิปานิบาบาชัยยะชัยโยสุขโตชัยยะกันหะเนหะนางะอิติอุมะนิมะนิมะทุโทพุทธสามินายุบาสายโมยุบาขวาพุทธยูนาทาอยู่หลังยะอยู่กระหม่อมอุมเหตุอาจงมาเป็นกำแพงเพชรเจ็ดชั้นล้อมรอบตัวลูกท่านพ่อไว้พุทธังล้อมธรรมังล้อมสังขังล้อมพุทธังกันธรรมังกันสังขังกันกันทุกอย่างสารพัดตูวินาศสันติ ขออัญเชิญพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาวัวพระฤาษีกระยโกฏพระฤาษีพรหมเมธพระฤาษีพรหมนารอดพระฤาษีพรหมนารายณ์พระฤาษีทั้งร้อยแปดตนลงมาสิงสถิตอยู่เหนือเสียนกระหม่อมและกายาของบุรุษผู้นี้ให้หายจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยหายจากสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรออกไปด้วยนะโมพุทธายสตุภัยพานวินาศสันติปัทมังพินทุกังชาตังพินทุเอกังสุมังพันตังพินทุโทอังกุสังยถาพินทุตีธรรมวิชารันทะอิทธิพินทุวิชานาเยขออำนาจของพุทธคุณจงสำแดงพุทธานุภาพให้ศิษย์ของท่านพ่อจงมีความคงกระพันชาตรี อาวุธทุกชนิดทำร้ายมิได้ปืนผาหน้าไม้ปืนไฟทุกชนิดยิงมีแตกยิงมีออกขอให้มีเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบขอให้ทำมาขาขึ้นร่ำรวยมั่งมีสีสุขรวยเงินทองรวยเงินสดอาระหังลึกเรือลึกเรือลึกเรือ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยลึกเรือลึกเรือลึกเรือ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยลึกเรือลึกเรือลึกเรือ
เสร็จแล้วครับลืมตาขึ้นครับคุกเข่าพนมมือขึ้นกราบพ่อสามครั้งเดี๋ยวให้ครับ